เอาละค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันกับซินดี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสนะคะ ซึ่ง ก็คือเมื่อวานเนาะได้โพสต์ไปว่า นมแบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อที่ไหนได้บ้าง แล้วก็มีเพื่อนๆใน Facebook นะคะคอมเมนต์มาแบบต่างๆนานาเลยว่ามีที่นู่นบ้างที่นี่บ้างแต่ว่าซินดี้ก็ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่บอกว่าโลตัสสังขะเนาะซึ่งมันก็อยู่ใกล้ที่สุดแล้วนะคะ กับบ้านซินดี้ซินดี้ก็เลยขี่รถมาตามหาดูนะคะ ทุกคนแต่เนื่องด้วยว่า โคโรนานะคะ ทุกคนกำลังระบาดมากอันดีๆ ก็นี่นะคะ แมสดูแมสของเรานะคะ ทุกคน นี่ต้องใส่แมสด้วยเพื่อความหวานเลย คอดูเดอร์ใส่แมสไปปุ๊บเหมือนคนป่วยเลยคอดูเดอร์ ตลกตัวเองอะทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่แมสแล้วก็ป้องกันค่ะ แล้วก็ ไปซื้อนมกันเลยค่ะ คนค่ะตอนนี้ดิฉันนะคะ ก็ได้เข้ามาในห้างสรรพสินค้าโลตัสเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนเนื่องจากว่าพูดไม่ค่อยได้ยินนะคะ เพราะว่าเสียงรบกวนมันเยอะมากทุกคน ตอนที่ดิฉันใส่แมสนะแล้วก็เดินมาคือแบบ อะไรอ่ะ คนมองเหมือนดิฉันเป็นโรคเลยอ่ะคือแบบ มอง คือแบบโอ้เกินไปไหมแม่ ก็มีบางคนนะคะ ที่ป้องกันในการใส่แมสมาเนาะแต่ว่ามันก็มีแค่เป็นแค่ส่วนน้อยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ใส่แมสกันมานะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่า กลัวโรคกันไหมทุกคนซินดี้กลัวนะแต่ว่าอยากให้ทุกคนนะคะ หันมาใส่แมสกันเนาะ ก็ยังไม่ได้เดินไปดูนมนะคะ แต่ว่า ให้ฟังก่อนเนี่ยแมสมันสำคัญนะควรใส่เวลาออกจากบ้าน เพราะว่าเวลาคนจามอะไรเงี้ยมันสามารถป้องกันได้ เอาเพราะเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปซื้อนมดีกว่า ใส่แมสต่อค่ะ เจอแล้วนะคะทุกคนนี่นมแพะของเรานะคะนี่ เอ่ยอันนี้นะคะเป็นนมแพะ UHT นะคะตาศิริชัยฟาร์มนะคะ ซึ่งอันนี้ไปดูจากรีวิวในพันทิปมานะคะเขาบอกว่านมยี่ห้อนี้นะคะ ลูกหมาก็คือกินดีมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ด้วยเนื่องจากว่านะคะเซเว่นบ้านดิฉันไม่มีค่ะทุกคนก็เลยต้องฝากเพื่อนนะคะ ที่เรียนอยู่สีขอนนะคะ ซื้อมาให้นะคะ ซื้อที่เซเว่นแพ็คละ75 บาทนะคะทุกคนแต่ว่าซื้อที่นี่ถูกมาก แพ็คละ68 บาทค่ะทุกคน แต่ตอนนี้จริงๆก็ที่ต้องโพสต์ หานะคะว่าที่ไหนมีขายบ้างเนื่องจากว่าเพื่อนของดิฉันนะคะที่ไปเรียนอยู่สีขอก็คือโรงเรียนก็ปิดเทอมแล้วนะคะก็เลยไม่ได้ไปสีขออีกเนาะเพราะฉะนั้นก็ดิฉันก็โพสต์หาเนาะว่าแบบแถวไหนมีบ้างเพราะว่าเซเว่นบ้านดิฉันไม่มีนะคะก็มีเพื่อนๆใน Facebook นะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันเยอะแยะมากมายหลายที่เลยแต่ว่าแต่ละที่ก็คือมันก็ไกลแต่ว่าไปเจอหนึ่งคอมเมนต์นะคะจากเพื่อนปอนบอกว่าที่โลตัสสาขาบ้านเรามีขายเนาะก็เลยขี่รถมาดูนะคะก็ปรากฏว่ามีจริงๆนะคะก็คือนมแพะ UHT นะคะ เดี๋ยวเอาไปหลายๆแพ็คเลยเพราะว่า ลูกหมาของเราชอบกินมาก เอาไปสัก5แพ็คนะคะทุกคนเนื่องจากว่าลูกหมาของเรามีประมาณ6ตัวแล้วมันก็กินเก่งมากๆเนื่องจากว่า มันไม่ค่อยได้กินนมของแม่มันสักเท่าไหร่เพราะว่าแม่มันไม่ค่อยมีน้ำนมนะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันค่ะ แป๊บนึงใส่แมสก่อนเพื่อความปัง ไหนๆนะคะเราก็มาโลตัสแล้วเนาะซื้อนมแพะให้น้องเสร็จแล้วแล้วก็ต้องหาของใช้ตัวเองด้วยค่ะเพราะว่าสภาพรองเท้าตอนนี้ก็คือแบบไม่ไหวแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง จะซื้อรองเท้าให้ตัวเองเหมือนกันนะคะแต่ต้องดูงบก่อนว่ามีพอหรือไม่มีนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปเลือกรองเท้าก่อนนะคะ เนี่ยอยากได้คู่นี้แต่มีไซส์36เกิดเป็นกระเทยว่ายากแล้วนะคะไหนจะต้องแบบซื้อยาคุมกินแล้วก็จะต้องหายาคุมที่มันถูกกับตัวเองอะ่ะก็ว่ายากแล้วนี่ หาซื้อรองเท้าไซส์ใหญ่ๆคู่สวยๆยากกว่าค่ะ ทุกคนค่ะก็หลังจากที่ซินดี้นะคะเดินเลือกดูรองเท้าแล้วเนาะก็คือแบบคู่สวยๆก็คือแบบมีเยอะมากค่ะทุกคนเพียงแต่ว่า ถ้ายกตีนขึ้นให้ดูได้อุ้ยไม่สุภาพ ก็คือว่านะคะเท้าของดิฉันนะคะมันใหญ่เกินกว่าไซส์ที่นี่มีนะคะไซส์ที่นี่ก็จะมีแค่แบบ37 38นะคะส่วนไซส์รองเท้าที่ฉันใส่เนาะก็แบบ39 40นะคะก็คือแบบรองเท้าสวยๆที่ตัวเองอยากได้อะค่ะมีแต่แบบไซส์เล็กๆตีนชะนีนะคะทุกคนคือแบบ ถามจริงเถอะ กระเทยไม่ต้องใส่รองเท้ากันหรือไง ก็หล่อนมันไม่มีรองเท้าสำหรับกระเทยนะคะก็นอกจากว่า รองเท้ามันมีแต่แบบไซส์เล็กๆนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็คงจะต้อง ไม่ได้ซื้อนะคะก็เสียดายอยู่เด้อมาถึงโลตัสแล้วอะแต่ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยก็ได้นมแพะนะคะไปให้ลูกหมาเรากินนะคะใครที่รู้ว่าแบบรองเท้าไซส์กระเทยแบบ รองเท้าแบบไซส์กระเทยแบบสวยๆเหมือนชะนีนะคะจะหาซื้อได้ที่ไหนก็แนะนำบอกเข้ามากันด้วยนะคะทุกคนแบบเผื่อมีคนรู้เนาะแบบเป็นแฟนเพจก็ได้หรือว่าร้านก็ได้นะคะ ก็ เราไปจ่ายเงินกันเถอะทุกคนโอ๊ยแป๊บนึงขอบอกก่อน รองเท้าอะสำหรับกระเทยเนาะก็คือมันเป็นเรื่องยากนะคะทุกคนแบบการที่จะหารองเท้าสวยๆใส่ได้แต่ละคู่แต่ละคู่อะ คือคู่มันสวยจริงแต่เพียงแต่ว่าขาเราอะมันใส่ไม่ได้เว้ยคือแบบไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่ผลิตรองเท้าที่แบบไซส์ใหญ่ๆแล้วสวยๆอะเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ อุ๊ยงั้นก็ ขออนุญาตไปจ่ายเงินก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ งงมากแม่เอาถุงผ้ามา จะซื้อถุงของโลตัส เนื่องจากว่าถุงที่เอามามันเล็กเกินไปนะคะทุกคนดู หนักว่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะคะเดี๋ยวจะแวะไปซื้อน้ำก่อนนะคะที่ร้านชอชากาแฟปะจะไม่ ค่อยได้เหมือนกันน่าจะเป็นชื่อนี้นะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะไปเอาละค่ะทุกคนก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการตามหาลูกหมาในครั้งโอ้ยแพะตามหาลูกหมาตามหานมแพะให้ลูกหมานะคะสงสัยไหมว่าอากาศร้อนทำให้คนเป็นบ้าอันนี้ก็เริ่มจะเป็นบ้าแล้วนะคะทุกคนก็คือว่าตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ที่ร้านชอชากาแฟค่ะทุกคนนี่แบบ สวยหวานได้นะคะ โอเคเลยแหละ ก็แวะพักร้อนนะคะทุกคน น้ำปั่นชาไข่มุกช่วยเราได้นะคะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแบบกดไลค์เถอะกดแชร์ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดให้ด้วยนะคะคือแบบตอนนี้ไม่ไหวแล้วร้อนมากก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ร้อน